จะมาถามเรื่องเราจะทำงานไปถึงอายุเท่าไหร่ สวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วเนาะนะครับวันนี้ผมก็จะมาพูดนะครับจะมาถามเรื่อง นะครับเราจะทำงานไปถึง อายุเท่าไหร่นะครับบางคนตอบว่าจะทำไปจนกว่าจะเกษียณนะครับเกษียณก็ที่อายุหกสิบเนาะเกษียณเนี่ยยังพอมีเป้าหมายนะครับสำหรับพนักงานที่เป็นพนักงานประจำหรือว่าข้าราชการเป็นเป้าหมายที่จะเลิกทำงานของหลายๆคนนะครับจนอายุหกสิบนะครับคำถามต่อไปนะครับก็ทำงานอะไรนะครับทำงานอะไร คำถามอันนี้นะครับหลายคนมีคำตอบอยู่ในใจอยู่แล้วนะครับบางคนมีอาชีพพนักงานประจำนะครับบางคนมีอาชีพรับราชการนะครับ บางคนค้าขายนะครับเปิดกิจการเป็นของตัวเองบางคนบอกว่าทำอาชีพรับจ้างนะครับค่าจ้างประมาณเท่าไหร่นะครับรายได้ของแต่ละอาชีพเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับถ้าพูดถึงรายได้ของข้าราชการแน่นอนนะครับขึ้นทุกปีอยู่ที่ผลงานของแต่ละท่านถ้ามีผลงานนะครับปรับเงินเดือนขึ้นเยอะหน่อยนะครับ สำหรับลูกจ้างประจำหรือว่าน้องๆจบใหม่ก็มาตรฐานประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับต่อเดือน อาชีพถ้าเกิดเป็นรับจ้างประมาณสามร้อยยี่สิบห้าบาทต่อวันเนาะนะครับถ้าเกิดว่าทำวันหยุดนะครับแน่นอนนะครับเขาก็จะหักเงินเรานะครับสำหรับตอนหยุดเนาะแต่ถ้าเป็นร้านขายของหรือว่าเปิดกิจการนะครับเปิดกิจการนะครับถ้ากิจการเล็กๆดีหน่อยแต่ถามว่าเราต้องลงทุนอะไรไหม เวลาเราทำงานพวกนี้ลงทุนแน่นอนเราต้องเดินทางไปทำงานค่าน้ำมันรถถ้าเกิดเปิดกิจการเป็นของตัวเองสมมุติว่าขายไก่ทอดแล้วกันเราก็ต้องลงทุนละซื้อค่าน้ำมันน้ำมันทอดไก่นะค่าแก๊สเช่าที่ที่สำคัญที่สุดของทุกคนเลยนะครับก็เวลา เวลาเนี่ยเป็นทุนที่สำคัญที่สุดของทุกคนเลยถ้าทุกคนทำงานไปรายได้ผลตอบแทนเท่าที่มีอยู่ไปจน ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะครับจนถึงอายุ หกสิบ หลังจากนั้นนะครับเราจะทำอะไรนะหลังจากนั้นเราวางแผนเกษียณเนาะบางท่านมีรายได้พอบางท่านมีรายได้ยังไม่พอนะครับจะต้องทำไปเรื่อยๆนะครับจะดีกว่าไหมครับถ้าเกิดว่าเรามี ธุรกิจเล็กๆนะครับมานำเสนอนะครับ เป็นธุรกิจสร้างตัวเนาะนะครับลงทุนด้วยเงินนิดเดียวนะครับเสียสละเวลาทำแค่ไม่กี่ปีนะครับถ้าทำจริงๆจังๆเนี่ยทำแค่ไม่กี่ปีสามารถประสบความสำเร็จได้แล้วก็เกษียณอายุก่อนที่จะอายุหกสิบปี มันน่าจะดีกว่าไหมครับหลังจากนั้นหลังจากที่เราทำงานหลังจากที่เราเกษียณนะครับเราก็ยังใช้ เงินของเราได้อยู่นะครับยังมีเวลาใช้เงินอยู่แล้วก็มีเวลาไปเที่ยวนะครับมีเวลาไปทำในสิ่งที่อยากทำหรือเปิดโอกาสให้ตัวเองทำธุรกิจ ในสิ่งใหม่ๆนะครับที่เป็นความฝันของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นการมีบ้านมีรถเป็นของตัวเองนะครับได้ไปในที่ที่อยากไปนะครับถ้าเกิดสนใจนะสอบถามเข้ามาทักทายได้นะครับคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปแรกๆของผมเนาะนะครับผมชื่อบอยนะครับ เดอะบอย Indeem ครับผมยินดีต้อนรับทุกคนครับขอบคุณครับ